สวัสดีครับนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะฮะ วันนี้นะวันนี้ผมก็จะมาขัดไฟหน้านะครับจะมาขัดไฟหน้ารถยนต์กันนะฮะไหนๆผมเห็นว่าก็ขัดแล้วนะฮะขัดทั้งทีนะก็อยากจะทำนะฮะอยากจะทำคลิปวิดีโอนะเพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับพี่ๆนะฮะที่อยากลองขัดเองอยากลองทำเองนะครับผมถ้าเราทำเองครับพี่มันเราก็จะประหยัดนะครับแต่ถ้าเราไปจ้างเขานะฮะแน่นอนพี่ว่ามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะฮะ อันนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็จะขัดไฟหน้านะฮะ แล้วก็ หลังจากนี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับก็จะก็จะก็จะทำการรีวิวนะฮะขายไปนะครับผมแต่ตอนนี้อันนี้ผมขอขัดไฟหน้าก่อนนะฮะมันจะได้สวยๆนะฮะ อ่ากระดาษทรายนะครับกระดาษทรายเบอร์เริ่มต้นนะผมก็จะใช้เบอร์นะฮะ ในส่วนตัวผมนะฮะผมใช้เบอร์สองร้อย สองร้อยยี่สิบก่อนนะเป็นกระดาษทรายน้ำนะครับผม แต่สำหรับนะฮะพี่ๆนะท่านไหนนะครับที่ยังไม่เคยขัดนะผมแนะนำให้เอาเบอร์ ที่สูงกว่านี้นะครับเช่นเบอร์อ่าสามร้อยยี่สิบนะเริ่มต้นเบอร์สามร้อยยี่สิบแล้วก็จบเบอร์สองพันนะครับผมนะเดี๋ยวมีเบอร์อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวระหว่างขัดเนี่ยผมก็จะบอกนะครับว่าใช้เบอร์อะไรแล้วพี่ๆก็ดูดูแล้วทำตามได้เลยนะฮะ อันนี้ผมเริ่มขัดไปแล้วนะมาครับเดี๋ยวผมจะมาขัดกัน อันนี้เบอร์สองร้อยยี่สิบนะครับเริ่มขัดไปแล้วนะครับก็ขัดไปสักพักนึงแล้วล่ะสักห้านาทีแล้วล่ะนะครับลงรอยนะฮะคราบลงคราบเหลืองก็หายไปเยอะนะฮะหายไปพอสมควรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขัดน้ำครับโดยโดยที่วิธีการขั้นตอนในการขัดนะครับเราก็ใช้น้ำไปด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็ผมจะพยายามให้อยู่ในที่สิบนาทีนะครับให้อยู่ในประมาณสิบนาทีนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะถ้ายาวเกินไปมันก็จะน่าเบื่อเนาะ อ่านี่เบอร์สองร้อยยี่สิบนะผมจบไปแล้วนะ อ่า ต่อไปครับผมมาหากระดาษทรายกันนะฮะ อ่าต่อไปนะฮะผมเริ่ม เบอร์สามร้อยยี่สิบนะฮะเบอร์สามร้อยยี่สิบต่อเลยนะครับ กระดาษทรายสามารถหาซื้อได้นะฮะตามร้านวัสดุนะฮะใกล้บ้านท่านหรือที่ไหนก็ได้ที่เขาขายนะครับ การขัดนะครับการขัดแนะนำให้วนนะให้วนนะครับผม แต่ถ้าเราสะดวกแบบไหนพี่เราก็ขัดแบบนั้นแหละอย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมมันแค่ทฤษฎีนะฮะแต่ก็สู้การปฏิบัติจริงไม่ได้นะครับผม อันนี้เบอร์สามร้อยยี่สิบนะเราขัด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 ไปเลยนะฮะ ดูจบนะครับรับรองทำเป็นแน่นอนนะครับอันนี้มาแบ่งปันนะฮะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ระหว่างขัดเนี่ยพี่มันอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะแต่ผมก็อยากแบบ อยากให้เห็นนะวิธีการขั้นตอนนะครับว่ามัน ว่ามันต้องทำไงบ้างนะฮะถ้าเราแบบ เร่งวิดีโอคลิปมากไปเนี่ย มันก็จะทำแบบว่ามันก็จะทำให้เรายังไงให้คนดูอ่ะ ดูไม่ละเอียดนะครับก็เลยต้องทำเป็นอย่างนี้ไปเลยนะฮะ ก่อนขัดนะพี่ก่อนขัดนะครับผมแนะนำนะผมแนะนำให้เอาพวก เทปกาวนะครับพวกเทปกาวนะครับ แปะขอบขอบไว้นะฮะเพื่อไม่ให้มันไปโดนจุดอื่นนะครับผมเช่นสีรถนะ ป้องกันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันสีรถไปด้วย สำหรับรถมือสองนะครับผมก็นะฮะได้นำเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่ๆไหนนะฮะที่สนใจอยู่ก็สามารถนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรนะฮะ เบอร์โทรก็ เดี๋ยวผมลงไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ อ่าประมาณนี้ก็ใกล้จะโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวมาเน้นมุมนี้ซะหน่อย อ่าเบื้องต้นก็โอเคแล้วนะฮะ เบอร์ถัดไปได้เลยครับอันนี้สามร้อยยี่สิบไปแล้วนะ ก็จะใช้เบอร์สี่ร้อยต่อนะครับผม ผมจะใช้เป็นเบอร์สี่ร้อยต่อนะครับ ขัดนะพี่ถ้าเราเหนื่อยนะพี่เราก็พักนะครับผม ถ้าเขาไม่รักก็พอนะฮะอ่าไม่ใช่นะครับก็เราก็ทำงานขัดไปเรื่อยๆนะพี่นะเดี๋ยวมันก็เสร็จนะครับ ขัดไปแล้วเราก็ลูบดูนะครับผมนะฮะว่ามันมีลงมีรอยอะไรมั้งนะ ว่ามันมีรอยอะไรไหมนะครับผม นะครับเราก็ทำการขัดต่อนะฮะเน้นๆนิดนึงนะฮะ สำหรับพี่ๆนะฮะที่เพิ่งขับครั้งแรกนะผมแนะนำนะไม่ต้องรีบนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้นกบ้านผมก็ขยันร้องจริง เหมือนนกมันอยากจะคุยกับเรานะฮะ <laughs> อืม นะครับผมอ่า แล้วก็มุมนี้สักหน่อย อ่าชอบท่าไหนก็ขัดนะครับเอาที่เราสะดวกนะฮะ อ่าอันนี้คือเบอร์สี่ร้อยนะครับเสร็จเบอร์สี่ร้อยแล้วนะฮะ โอ้ยเจ็บคอเหมือนกันเนี่ย ผมหากระดาษทรายแป๊บนึงก่อน อ่ะต่อไปนะครับผมต่อไปผมก็จะ ขัดด้วยเบอร์หกร้อยต่อเลยนะ ขัดไป มันอาจจะนานนิดนึงนะครับวิดีโอนี้ แต่ก็อยากจะให้เห็นนะฮะอยากจะ อยากจะให้เห็นนะฮะวิธีขั้นตอนการขัดนะครับ ว่ามันต้อง ใช้ท่าไหนออกแรงประมาณไหนนะฮะ เราขัดเสร็จแล้วนะฮะเราก็ดูไล่ ไล่ฉีดน้ำดูนะครับหรือจะผ้าจุ่มน้ำเช็ดดูก็ได้นะฮะ ว่ามันเป็นไงบ้างนะฮะมันยังมีรอยมีรอยอยู่เยอะไหม ถ้ามีรอยนะครับเราก็พยายามขัดนะ ขัดลบรอยนั้นนะฮะผม แต่อย่าพยายามขัดจุดเดียวนานๆนะครับเพราะว่า โคมไฟมันจะบางนะฮะ บางมากไปก็ไม่ดีนะครับผม ขัดลึกไปก็ไม่ดีนะครับขัดตื้นไปก็ไม่ดีนะครับผมต้องขัด แบบพอดีพอดีอ่ะ อันนี้นะเบอร์หกร้อยนะครับ มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับพี่นะในการทำงานนะฮะในการทำอะไรแล้วแต่นะครับผม เน้นไปครับพี่ เน้นไปนะ พยายามยากลากยาวๆไว้นะครับผม อืม ผมลืมบอกเบอร์นะครับ เบอร์นี้เบอร์แปดร้อยนะฮะ อ่า มุมนี้ต่อนะครับ นี่นะครับ เบอร์แปดร้อยเสร็จแล้วนะครับผม อ่า เบอร์แปดร้อยเสร็จแล้ว เราก็จะใช้เบอร์หนึ่งพันนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งพัน ชุบน้ำนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็ขัด ที่ผมกำลังทำอยู่นี่นะครับ เขาเรียกว่าการไล่เบอร์นะฮะ การไล่เบอร์กระดาษทรายนะครับผม เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยครับ เวลาเรา เวลาที่เราทำการ steam นะ มันจะไม่ มันจะได้ไม่เป็นรอยเส้นนะฮะ มันจะได้ไม่เป็นรอยเส้นรอยกระดาษทรายนะครับ ขัดขัดขัดวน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  วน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 นะฮะ แต่มันก็เสร็จนะครับ มีแรงเท่าไหร่ครับผม นะฮะ ขัดไปนะฮะ นี่หลังจากที่ทำ ทำการขัดนะถึงเบอร์หนึ่งพันนะครับผมมันก็จะเริ่มใสขึ้นนะ นี่นะ มันก็จะใสขึ้นนะฮะ ใสในระดับนึงแล้วล่ะ ระหว่างขัดนะครับ เราก็พยายามเอาผ้าชุบน้ำนะ หรือถ้าใครมี ที่ฉีดอย่างนี้นะครับผมก็มาใส่ได้นะครับผม ก็มาใส่น้ำนะฮะ แล้วก็ฉีดนะครับ ระหว่างขัดไปด้วย แล้วก็ฉีดไปด้วยนะครับผมไล่คราบสิ่งสกปรกไปนะครับผมดูว่าตรงไหนมันเป็น รอยเส้นมากไหม ถ้าเป็นรอยเส้นเราก็ขัดนะฮะ ในกล้องผมไม่แน่ใจนะว่ามันใสมากประมาณไหน แต่ตอนนี้มันก็ใส นะฮะ ใสพอสมควรแล้วนะ อ่า ต่อไปนะฮะ ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์พันห้านะ อ่าเบอร์พันห้านะครับ เห็นไหมเนี่ยใสไหมนะครับผมหลังจากที่เราฉีดน้ำนะเราก็จะเห็นความใสของมันนะครับ ผมพยายามทำเวลานะครับผมพยายามรีบขัดนะ เพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยมันดูยาวจนน่าเบื่อมากเกินไปนะครับ ถ้าใครมีเครื่องนะพี่มันก็จะไวกว่านี้นะครับมันก็จะ มันก็จะไม่เหนื่อยกว่านี้นะครับแต่ เอาตรงๆนะพี่ขัดมือผมว่ามันโอเคสุดอะ เพราะถ้าเครื่องอะถ้าเป็นเครื่องขัดอะเราบางทีอะ เรากะแรงลำบากเราปรับ เราปรับบางเครื่องนะบางเครื่องมันปรับไม่ได้อะ มันก็จะทำให้งานอะ อืมยังไงอะเสียไปได้โดยปริยายนะครับ มือใหม่นะครับผมแนะนำให้ขัดมือดีกว่านะฮะ เพราะกะเพราะขัดมือมันจะรู้กำลังกว่าแต่ถ้าเป็นเครื่องเนี่ย มันมันกะกำลังลำบากตอนที่กดเนี่ยพี่ ตอนที่กดชิ้นงานเนี่ยทีมันจะกะ แรงลำบากนะครับถ้าเป็นเครื่อง เขาพยายามขัดไปพี่ไม่ต้องรีบนะครับผม อันนี้เบอร์พันห้าก็โอเคแล้วล่ะ วิธีการนี้นะครับผมผมจะ ใช้เป็นระบบ High Steam นะครับผม ก็คือการเคลือบไฟหน้าด้วยระบบ ไอ นะครับ ไอ ของมันก็คือจะเป็นน้ำยานะครับผม อ่าเบอร์สุดท้ายแล้วพี่เบอร์สองพันนะฮะ หรือนะฮะหรือถ้าพี่ท่านไหนนะครับหา กระดาษทราย เบอร์ละเอียดกว่านี้ได้ก็เนี่ยก็ดีนะครับ สามพันก็ได้นะครับเบอร์กระดาษทรายถึงเบอร์สามพันก็ได้นะครับผม แต่ผมว่าผมตัวในส่วนตัวผมเนี่ยผมเอาแค่สองพันพอนะครับ เพราะสองพันมันก็โอเคแล้วนะฮะแต่ถ้าเป็นละเอียดกว่านี้นะครับ มันก็จะใสกว่านี้นะครับ ปั่นนะครับปั่นปั่นพยายาม ขัดนะฮะเป็นวงกลมนะครับ อ่านี่นะครับเบอร์สองพันก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่หาผ้านะฮะหาผ้าสะอาดนะครับมาเช็ดนะครับ อ่าเมื่อผมนะฮะปล่อยให้มันแห้งนะครับผมปล่อยให้มันแห้งสนิทนะแล้วนะครับ ก็จะทำเริ่ม เริ่มนะฮะทำการ high steam นะครับผมแต่ผมจะบอกนะฮะ ว่าอุปกรณ์นี้คืออะไรนะครับมันมันคือถ้วยกานะมันคือถ้วยกานะครับผม หลักการของมันก็คือหลักการการทำงานของมันก็คือเราเอาน้ำยาใส่ไปนะฮะ แล้วเราเนี่ยเปิดเครื่องปุ๊บ มันก็ จะร้อนนะครับผมแล้วมันก็จะปล่อยเป็นไอออกมานะฮะคล้ายๆเวลาเราต้มน้ำที่กากาสมัยก่อนนะ อ่า ผมจะทำการเปิดเครื่องนะ น้ำยามันนะครับมันน้ำยามันจะเป็นสีฟ้าๆนะ สีฟ้าๆเฮ้ยสีม่วงๆนะครับ เฮ้ยสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มนะ อ่าปิดไปปิดฝา อ่าปิดฝาเสร็จแล้วนะครับผมเสียบปลั๊ก อันนี้ผมใช้เป็นแบบปลั๊กนะเพราะมันร้อนเร็วดีนะครับผมมันเสถียรดี หลังจากนั้นครับพี่เราเปิดสวิตช์มัน อ่ารอรอไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแล้วพี่ก็มองนะมองกามันนะครับผม ถ้ามันนะถ้ากามันใช้งานได้นะครับมันจะมีไอออกมาไอออกมาตรงปลายนะครับ ก็พยายามมองไว้นะครับ ถ้ามันมีไอออกมาปุ๊บมันก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว อ่าตอนนี้นะครับก็มีไอออกมาแล้วนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ พยายามไล่ไปพี่พยายามไล่ไปนะครับช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ เห็นไหมหลังจากทำการไฮสตรีมแล้วมันก็จะใสนะครับ อันนี้จะเป็นการเคลือบวิธีหนึ่งนะครับ ชึบชึบชึบนี่นะ ถ้าใครขัดไม่ดีนะพี่มันจะมีจะมันจะเป็น เส้นกระดาษทรายนะครับอันนั้นก็คือเราขัดไม่ดีนะ ผมถึงพยายามบอกนะพี่ทำครั้งแรกพี่ไม่ต้องไปรีบนะครับทำไปเรื่อยๆนะฮะ ทำเรื่อยๆนะครับชิวๆไปนะครับ อ่านี่นะ ขอบนะผมก็จะมาไล่คงไล่ขอบนะให้มันดีๆนะครับ นี่อ่าใส่กิ๊กเลย อ่ะมันเสร็จแล้วเรามันก็จะใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดเครื่องนะ เป็นไงครับพี่ใส่ไหม ใส่ไหมครับ อ่าถือว่าใส่ในระดับหนึ่งนะ นี่นะครับ เราทำการไฮสตรีมเสร็จแล้วนะ มันก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ สวยไหมครับพี่ใส่ไหม นะฮะถ้าเป็นราคานะฮะราคาที่เขาคิดกันนะ ถ้าเป็นถ้าขัดข้างหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะครับผมสองข้างก็ประมาณห้า ห้าร้อยถึงหกร้อยนะครับผมแล้วแต่ที่นะ มันก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ดูจบขัดเป็นแน่นอนครับพี่รบกวนนะพี่นะรบกวนถ้าพี่ชอบถ้าพี่ชอบคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับผมเห็นว่าคลิปนี้วิดีโอนี้นะฮะมีสาระนะครับมีประโยชน์นะผมฝากพี่นะฮะรบกวนกดติดตามนะพี่นะกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจครับพี่เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับพี่จบแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย